โอ้โห ดีจังเลยนะครับ ที่ญาติเนี่ยได้ไปดูขั้นต่างๆมา เรามาถึงขั้นที่ 5 แล้วครับ สิ่งที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับ อยากให้เกิดขึ้นอย่างชัดเจนกับญาติก็คือการที่ญาติเนี่ยไปลองนึกจด แล้วก็ไปต่อครับ สิ่งที่อยากให้เกิดขึ้นอีกก็คือการที่สามารถที่จะพัฒนาอารมณ์ความรู้สึกของตนเองให้ดีขึ้น ให้มั่นคงขึ้นนะครับ จากนั้นเนี่ยพัฒนาความรู้ดีๆ ให้ดียิ่งขึ้น การทำได้ดี ดียิ่งขึ้น ทุกท่านครับ สาเหตุที่ผมบอกต่อวิดีโอนี้เนี่ยเพราะผมเห็นโอกาสครับ ในการที่ญาติเนี่ยมาร่วมกันไอ้3ข้อทั้ง2ชุดเนี่ยทั้งนึกจดไปต่อ ทั้งการที่เราไปพัฒนาความรู้สึกให้ดีและมั่นคงยิ่งขึ้น การที่พัฒนาความรู้ดีๆยิ่งขึ้น และทำได้ดียิ่งขึ้น ไปร่วมกันเนี่ย ผมเห็นภาพจริงๆครับว่ามันจะดีจริงๆ ก็ฟังมาถึงตรงนี้ก็สบายๆนะครับ บางทีอาจจะกดส่งต่อวิดีโอนี้ไปด้วยก็ได้นะครับ เพื่อที่จะให้ญาติเนี่ยได้เข้าใจว่าการที่มาร่วมกันมันง่ายกว่า2หัวหลายหัวที่จงใจที่จะดียิ่งขึ้นเนี่ยมันจะดีได้เองครับ เครื่องมือประกอบการนึกก็คือดูวิดีโอเนี่ยฟังซ้ำหน่อยจดเป็นหัวข้อออกมา แล้วไปลองต่อจริงๆ ปัญหาทั้งหมดก็คืออะไรไม่ไปจดแล้วไม่ไปลองต่อให้ถึงมือจริงๆเราติดเราเคยอยู่กับสิ่งเดิมๆที่เราเคยเป็นมา ก็เท่านั้นเองครับอ่ะผ่านครับ เคลียร์ตั้งแต่ขั้นที่ 1 จนถึงขั้นที่ 4 นะครับเรามาเริ่มขั้นที่ 5 กันครับอ่ะผมกล่าวนำก่อนแล้วกันว่าเป็นสภาพความเป็นจริงครับที่ผมเองเนี่ยยังเริ่มอะไรดีๆด้วยตนเองไม่ได้จนมาถึง ต้นเดือนมิถุนายนนี้แหละคือถามว่าเริ่มไม่ได้เพราะอะไรเป็นคนที่มีเงินน้อยครับไม่มีพวกพ้องก็คือเป็นตัวคนเดียวเลยนะครับขาดผลงานมันก็เลยไม่มีใครที่จะ มาเชื่อถือเราทำวิดีโอก็ไม่เก่งด้วย แล้วทำยังไงชีวิตเราต้องไปต่อพี่เราเกิดมาชาติหนึ่งเนี่ยวันหนึ่งเราต้องตายไปแต่ถ้าเรามีโอกาสที่จะ ได้สร้างสรรค์สิ่งดีๆเอาไว้เป็นมรดกได้ทำบุญเอาไว้เราก็ต้องทำ ผมก็มั่นใจนะครับว่าแนวทางต่างๆในวิดีโอเป็นร่วม100วิดีโอของผมนะครับถ้าไปดูที่ลิงก์ที่ playlist เนี่ย คนที่ไปดู ก็จะเข้าใจนะครับคนที่ไปรวมทีมกันไปนึกไปจดไปต่อเนี่ยร่วมกันจริงๆให้เกิดความรู้สึกดีๆให้เกิดความรู้ ในเรื่องที่จะทำดียิ่งขึ้นแล้วทำได้ดียิ่งขึ้นร่วมกันเนี่ย ผมว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยจะเป็นทรัพยากรในการค้นคว้าในการที่จะดึงมาเล่นเนี่ย ได้สำคัญมากๆแล้วผมก็นึกว่าวันหนึ่งผมต้องตายไปผมเคยทำไม่ดีมาเยอะครับผมก็เลยรู้สึกว่าทำบุญเอาไว้ดีกว่า แต่ มันต้องเริ่มไงพี่มันต้องเริ่มการที่เราไม่มีเงินไม่มีพวกพ้องเนี่ยไม่มีสถานที่ที่จะทำพูดง่ายๆแล้วกันนะครับมันก็ทำได้ลำบาก แต่ The show must go on พี่ยังไงเราก็ต้องแสดงกับชีวิตนี้ต่อไปผมก็เลือกเครื่องมือที่ ไอ้ที่ผ่านมานะครับ ทำอะไรก็ได้นะครับแต่อย่าไปลงทุนเยอะนะครับไม่ใช่ออกแบบอะไรมาดีๆแล้วไปลงทุนเยอะมีเงิน 100,000 ลงทุนไป 100,000 เนี่ยผมไม่แนะนำนะครับอยากให้มี 100,000 ลงแค่ หลักคือไม่เกิน 10,000 บาทอ่ะเอา 9,999 บาทก็พอแล้วนะครับเพราะว่าสำคัญที่สุดในการพัฒนาเนี่ยคือฝีมือครับอ่ะต่อไปครับ เรามาถึงภาพของการฝึกการสร้างที่ แทบจะไม่ต้องเสียเงินสักบาทเลยนะครับทุกวันนี้นะครับชีวิตผมเนี่ยง่ายๆเอาเป็นตรงข้างหน้าเนี่ย ผมจะถามตนเองนะครับว่า สิ่งที่เราจะทำคืออะไรคือเคลียร์เป้าหมายให้มันชัดเจนว่าสิ่งที่เราทำตรงหน้านี้คืออะไรสิ่งที่ผมทำอยู่บ่อยๆก็คือการหายใจให้ดี พูดง่ายๆเลยนะครับเราชัดเจนว่าเราจะหายใจให้ดีจากนั้นเนี่ยอยู่ฝั่งซ้ายของผมก็คือ การที่ผมเนี่ยมีสติปัญญาที่ดีหรือรู้ดีว่าเราจะทำอะไรต่อไปนะครับรู้ว่าเราจะทำอะไรยังไงนะครับมีสติปัญญาที่ดีแต่มันจะพัฒนาเป็นสติปัญญาที่ดีนะตรงนี้นะครับต่อไปครับ มีพลังดีก็คือเรามีอารมณ์อาการความรู้สึกที่ มั่นคงดีเหมาะสมกับตัวเลือกนั้นๆนี่คือตัวที่3พลังดีแล้วนะต่อไป ตัวที่4ครับผมสมมุติเป็นอยู่ที่ ก้นซ้ายหรือต้นขาซ้ายนะครับแรงขับมันเหมือนเชื้อเพลิงหรือไฟที่ลุกโชนจากนั้นครับก็จะเป็นตัวที่5พร้อมดีพร้อมดีก็จะ คิดถึงว่าความพร้อมที่เราจะสร้างสรรค์เนี่ยที่อยู่ทางฝั่งต้นขาขวาเนี่ยหรือต้นขวาเนี่ย มันคืออะไรบ้างนะครับก็ ง่ายๆแค่นี้ครับก็จะไปออกแบบก็อยากให้ญาตินะครับลองไปออกแบบด้วยตนเองยกตัวอย่างนะครับแรงขับเนี่ยแรงขับตัวแรกเลยที่ผมใช้แล้วก็คุยพวกเรามาหลายวิดีโอแล้วก็คือ มันทำไม่ได้หรอก แต่ก็แค่ลองดูมันทำให้เราเนี่ยไม่ต้องไปคาดหวังผลน่ะอะไรดีๆที่เราคิดไว้น่ะที่ผมอยาก มีชีวิตที่ดีอ่ะเราฝึกรู้คุณค่าในตนเองแล้วเนี่ยจะมีโอกาสเจอสักหนึ่งคนไหมที่ร่วมมาพัฒนาคุณค่าระหว่างกันที่จะฉลาดครับ ไปรู้คุณค่าของสรรพสิ่งสิ่งต่างๆในโลกใบนี้ แล้วเรามาร่วมสร้างสรรค์สิ่งดีๆไปด้วยกันคือผมทึ่งนะในการที่คนเราทำสมาร์ทโฟนได้แต่ผมจะไม่ใช่คนที่ไปซื้อสมาร์ทโฟนราคาแพงแต่ผมคาดหวังว่าสักวันหนึ่งเนี่ย กลุ่มของพวกเราพวกพ้องที่เป็นญาติเป็นมิตรเป็นคู่รักที่จริงใจซึ่งใจพวกเราเนี่ย จะสามารถพัฒนาเครื่องมือสื่อสารที่ดี ในแบบของพวกเราได้ อะไรประมาณนั้นนะครับก็คือนี่คือ พูดมาแล้วนะครับก็เรามาดูที่แรงขับแล้วกันนะครับ คือไม่คิดมากจากนั้นครับ สิ่งที่เป็นจุดอ่อนของคนเราก็คือการที่เราเนี่ยอยากได้ เราอยากได้อะไรหลายอย่างแต่พอไปทำแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกเกิดอาการต่อต้านมันไม่อยากทำเราต้องกลับด้านมันครับก็คือแน่นอนอยากได้ก็วางไว้ก่อน แต่ หาเหตุผลครับ มาเข้าข้างการที่จะทำให้ดียิ่งขึ้นอันนี้ผมจดมานะครับเดี๋ยวบางท่านอาจจะเห็นว่าสายตาทำไมมองไปข้างล่างผมจดมาครับ แล้วสิ่งที่สนับสนุนให้ เราทำได้ดียิ่งขึ้นการทำเนี่ยเราต้องเติมความสุขเติมความรักรู้สึกดีเติมความสนุกเข้าไปในชิ้นงานที่เรากำลังทำอยู่จะเติมอิทธิบาท4เข้าไปก็ได้เติมความรู้เติมอะไรดีๆเข้าไปในนั้นก็ได้ถ้าทำร่วมกันก็เติม พรหมวิหาร4สังฆวัตถุ4เข้าไปก็ได้แต่สิ่งที่อยากให้เติมเข้าไปอีกก็คือการที่เราไปทึ่งไปตื่นตัวกับเป้าของเรานั้นกับการที่เรากำลังทำอยู่นั้นการเข้าถึงการที่มันเหมือนกับถลำลึกเข้าไปเรื่อยดื่มด่ำ ลึกซึ้งยิ่งขึ้นนะครับ แต่จุดสตาร์ทที่จะทำให้ได้ผลดีที่สุดสำหรับไอ้ส่วนเสริมตรงนี้นะครับที่เกี่ยวกับทึ่งอะไรพวกนี้ตื่นตัว เข้าถึงลึกซึ้งเนี่ยก็คือ ใจของเราเนี่ยมันบริสุทธิ์มันบริสุทธิ์ใจอ่ะ มันแน่นอนครับเราก็อยากมีความอยากความต้องการที่ดีๆแต่บางครั้งเนี่ยบางคนครับอยากแบบนี้ แต่ไปเสแสร้งแบบนี้ ไปทำบางอย่างเนี่ยมันทำลาย ทั้งพลังแล้วทำลายทั้ง สภาพจิตใจของตนเองสภาพจิตใจก็จะบิดเบี้ยวไปถึงอะไรนะหาความเจริญน่ะ มันยากมันห่างไกลนะครับต่อไปครับตัวเสริมการอยากทำอีกก็คือเป็นตัวที่4นะครับจุด4ของ4เป็น 4.4 นะครับก็คือ การเข้าถึงคุณค่า การที่เราไปเข้าถึงคุณค่าเรื่อยการที่เราชอบเราเติมอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดที่ดีเข้าไปเราทำให้มันเป็นปมดีเป็นนิสัยดีซึ่งตรงนี้เนี่ยใครที่ไปดูวิดีโออื่นมาเยอะแล้วเนี่ยก็จะเข้าใจครับไม่ใช่แค่ในชุดนี้ที่ผมแนะนำสั้นๆนี้นะครับต่อไปครับ 4.5 ฉลาดครับมุ่งมั่นครับที่จะทำลายอุปสรรคขวากหนามมันคือการที่เราเอาชนะตนเอง เราสั่งตัวเองว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันติดขัดความขี้เกียจการที่เราเป็นคนคิดอิจฉาริษยาการที่ติดอยู่ใน สภาพสังคมแบบเดิมๆที่คนเราเนี่ยจ้องจะแข่งขันกันมีชั้นเชิง เราเอาชนะมันแล้วมาเริ่มมาร่วมเริ่มจากนั้นเนี่ย เอาชนะการที่เราเริ่มแล้วมันไปต่อได้ไม่ดีเนี่ย เติมการไหลลื่นให้กับการไปต่อให้ดีไปให้ถึงครับนี่คือสิ่งที่ผมจะนำมาเป็นแรงขับ มันมีอย่างอื่นอีกนะครับในการที่จะนำมาเป็นแรงขับอย่างเช่นการที่เรารู้สึกว่า ทำดีกว่าแต่ถ้าไม่ทำแล้วเนี่ยจะเกิดผลเสียอย่างเช่นผมมองว่าถ้าผมไม่ทำวิดีโอเนี่ยผมก็จะมีชีวิตไปเรื่อยๆก็จะอยู่ในสังคมแบบ คือสังคมก็ดีอยู่แล้วครับก็ขอบคุณนะครับแต่สังคมที่โอ้โหเราจงใจมารักรู้สึกดีต่อกันเราจงใจมาซื่อตรงจริงใจต่อกันไม่ต้องทายใจ โอ้โหจะเกิดอะไรขึ้นครับชิงบอกข้อเสียกันไปก่อนเลยแล้วเรามาร่วมสร้างสรรค์สิ่งดีๆเนี่ย ไปด้วยกันให้เป็นแบบดีของพวกเราไม่ใช่ดีแบบของหัวหน้าอย่างเดียวไม่ใช่นะครับก็คือดีแบบของพวกเราไปด้วยกันได้นะครับใครที่มาดูวิดีโอนี้วิดีโอเดียวก็อย่าไปมองว่ามันจะเกิดการเข้าใจผิดอะไรนะครับ ทุกอย่างเนี่ยมันต้องมาประกอบกันนะครับผมยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆว่าเครื่องมือที่ง่ายที่สุดเนี่ย เคลียร์เป้าให้ชัดเจน พลังดี รู้ดีรู้สึกดีอาการดีนะครับมีแรงขับเคลื่อนที่ดีพร้อมที่จะดียิ่งขึ้นก็คือตัวที่5เนี่ย 5.1 ครับก็คือตัวเราเนี่ย ความพร้อมในตัวเราใจกายสภาพแวดล้อมของเราเนี่ยดีไหมถ้าห้องไม่สะอาดเราก็ต้อง ดูแลในเรื่องฝุ่นให้เรียบร้อยนะครับ ผู้อื่นก็คือทั้งคนและสัตว์โอ้โหบางครั้งเนี่ย เราสร้างความร่ำรวยแต่เราไปเบียดเบียนสัตว์ ผมไม่ได้บอกว่าไม่ให้เลี้ยงสัตว์ไม่ให้กินเนื้อสัตว์นะครับแต่ทำยังไงล่ะให้เขามีความสุขมากที่สุดมีความปกติสุขมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับอย่างความพร้อมดีต่อไปก็คือปัจจัยแวดล้อมอื่นๆการที่เราเข้าถึงคุณค่าของมันนะครับจะนำมาสร้างความพร้อมของพวกเราได้ไหมการที่เราฉลาดร่วมสร้างกิจการการงานดีๆร่วมสร้างกิจกรรมการงานดีๆมารองรับเวลาชีวิตของพวกเราการฉลาดร่วมสร้างชุมชนโครงข่ายของพวกเรา ชุมชนโครงข่ายพลังดีของพวกเราที่เข้าถึงพลังดีแล้วของพวกเราที่จะเป็นญาติเป็นมิตรเป็นคู่รักที่จริงใจซึ้งใจ ร่วมสร้างสรรค์ กิจการดีๆของพวกเรานะครับซึ่งทั้งหมดนะครับสำหรับผมทุกวันนี้ก็คืออยู่ในสังคมผมก็มีงานก็ทำไปทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ เจียมเนื้อเจียมตัวครับก็จะไม่พูดมากสิ่งที่ขออย่างเดียวก็คือขอให้ญาติเนี่ย มาลองดูวิดีโอทั้ง7วิดีโอนี้นะครับ6วิดีโอนะครับ อยากให้ลองดูจริงๆนะครับแล้วก็อยากให้ไปดูว่า ถ้าเราพร้อมที่จะมาร่วมกันเนี่ยตรงนี้เนี่ยผมพร้อมที่จะลุยเต็มที่ครับพร้อมแบบ รอรับฟังครับแล้วเรามาร่วมพลิกเปลี่ยนและพัฒนาชะตาร่วมกันบางคนอาจจะว่าโอ้โห มันเกินไปหรือเปล่าพี่ครับการพลิกเปลี่ยนและพัฒนาชะตาคืออะไรสมมุติว่ามีคนคนหนึ่งครับรู้สึกหมั่นไส้ผมอะ การพลิกเปลี่ยนและพัฒนาชะตาคืออะไรเฮ้ย หนึ่งปล่อยไปก่อนสองเปลี่ยนมารักรู้สึกดีต่อกันได้ไหมมันเหมือนกับทุกวันนี้เนี่ย ผมเองก็คือเป็นคนปกติแหละครับแต่เวลาที่ไปถึงที่ทำงานเนี่ยผมจะมองตึกงาน ด้วยใจรักและเข้าถึงคุณค่าของตึกที่ทำงานนั้น การที่ผมเจอใครสักคนเนี่ยผมจะมองไปในทางด้านดีผมจะจำสิ่งดีๆของคนคนนั้นอะไรไม่ดีเนี่ยมองข้ามได้ก็มองข้ามมีโอกาสที่จะช่วยเขาได้ผมช่วยมีโอกาสที่จะทำร้ายเขาได้ผมหยุด นะครับนี่คือลักษณะ คนมายืมเงินทวงหนี้เราก็ไม่ต้องไปแบบ ไปบีบบังคับเขามากนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครจะมายืมเงินเราเราก็บอกว่าโอ้โหอยากให้ดูวิดีโอดีกว่าเพราะว่าสังคมมันชัดเจนอ่ะสังคมของคนที่ทำร้ายกันได้มีชั้นเชิงต่อกันได้แข่งขันกัน กับสังคมที่ซื่อตรงจริงใจ ร่วมมือกันเพื่อให้เข้าใจหนึ่งตัวอย่าง ของการเคลียร์เป้าก็คือผมเนี่ยชัดเจนว่าจะนอนก็ตั้งใจนอนให้ดีแต่สิ่งที่มันมีอิทธิพลกับเรามากก็คือการหายใจกับการกินครับทุกวันนี้นะครับ ผมจะฝึกการหายใจให้ดีให้ได้ทั้งอาการอารมณ์ดีๆอากาศที่ดีให้มันสดชื่นแจ่มใส หายใจออกให้หมดปอดค้างไว้หายใจเข้าให้เต็มปอดค้างไว้มีอารมณ์ความรู้สึกดีๆร่วมกับการหายใจฉลาดทำความสะอาดห้องเนี่ย ให้ดีสำหรับการหายใจที่ดีโอ้โหเท่านี้ก็ดีแล้วครับ เรื่องการกินครับ กินให้พอประมาณ กินให้ครบถ้วนกินให้น้อย ตั้งใจ ก่อนการกินเคยเห็นไหมครับการขอบคุณพระเจ้าก่อนการทานอาหารลองมาปรับดูเราจะรู้ได้เองครับก็ฝากพวกเราไปลองดูนะครับให้มันดื่มด่ำเข้าถึงลึกซึ้งกับตัวเลือกตรงหน้าของเรา ทุกอย่างครับเราจะเดิน เราจะเต้นรำกับคู่รักของเราเราจะร่วมงานกับพวกของเรา ออกแบบได้หมดครับเคลียร์เป้าเรารู้ดีหรือยัง เรารู้สึกดีกับ งานนั้นไหมอาการที่เราทำเนี่ยดีไหมเราได้มีแรงกระตุ้นมีแรงขับมีกำลังใจร่วมกันไหมสิ่งที่เราทำเนี่ยจะนำไปสู่การเพิ่มพูนความพร้อมที่ดี ให้กับตัวเราให้กับพวกเราไหมโอ้โหเครื่องมือนี้เนี่ยอยากให้พวกเราครับ ไปฟังซ้ำจดแล้วก็พยักหน้าอย่ามาฟังผมแล้วบอกว่าเฮ้ยฟังจบวิดีโอแล้วไม่เห็นรู้เรื่องไม่รู้เรื่องครับ ผมก็อยากจะบอกว่าคนที่ไปใช้ทักษะของการศึกษาข้อมูลต่างๆแล้วมานึกในหัวตัวเองนะครับแล้วมาจดลงในกระดาษวางแผนแล้วก็ไปต่อแล้วก็มาปรับแผนต่อเนี่ยมีคนที่ประสบความสำเร็จได้ด้วยทางนี้เนี่ย ไม่น้อยครับเห็นไหมครับแปลว่าอะไรครับอย่าด่าดามว่าดามอัดวิดีโอดูวิดีโอไม่เข้าใจนะครับก็ ถ้ารักใครนะครับผมแนะนำว่า ขอร้องให้มาดูวิดีโอนี้ให้จบครับ คือ ความตื่นตัวเนี่ย มันไม่เกิดหรอกครับความทึ่งมันไม่เกิดหรอกความรักความรู้สึกดีมันไม่เกิดหรอกครับมันเป็นไปไม่ได้แต่ถ้าเราจงใจที่จะมาใส่ใจทำให้มันเกิดทุกวันผ่านครับพี่1วันให้ได้ก่อน มันทำไม่ได้อะ1วันแต่ เราพาตนเองไปทำให้มันเกิด ให้ครบ10วันเราจะเริ่มคุ้นเคยกับการทำให้มันเกิดแต่มันไม่เกิดนะครับมันอาจจะเกิดนิดๆหน่อยๆแต่ถ้าเรา ไปจงใจทำให้มันเกิดครบ100วัน โอ้โหครบ1,000วันนี่จะแบบ เป็นคนที่มีพลังดีมีอารมณ์ความรู้สึกดีมีความมั่นใจในการก้าวเดินเนี่ย ชัดเจนครับผมก็ขอความกรุณาว่าผมไม่เก่งนะครับใครก็แล้วแต่ที่มองดามแล้วคิดว่าจะทำร้ายโอ้โหพี่แค่ปล่อยมันไปพี่มันแค่ตัวคนเดียว นะครับแต่ถ้าเกิดว่าพี่เห็นว่าผมดี พร้อมจะสนับสนุนผมอยากให้พี่เนี่ยกดส่งต่ออาจจะกดไลค์กดแชร์กดอะไรก็แล้วแต่พี่จะกดแล้วกันนะครับไม่ได้ว่ากัน แต่ถ้าแบบว่า โอ้โหพี่ไปลองทำนะพี่ครับ น้องดามเนี่ยได้บุญด้วยจริงๆนะครับผมอยากได้บุญขอบพระคุณครับ